Reading for you วันนี้เสนอ โพชฌงค์เจ็ด จากหนังสือธรรมพุทธสุดลึกคือองค์แห่งการตรัสรู้ คือเครื่องย่ำยีมารกิเลส พระพุทธเจ้าปรากฏ โพชฌงค์เจ็ดจึงปรากฏได้หนึ่ง
หนึ่ง
สติสัมโพชฌงค์การระลึกรู้แจ้งกิเลส เปรียบเสมือนจักรแก้วสอง
สอง
ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์พิจารณาแยกแยะกิเลส เปรียบเสมือนช้างแก้วสาม
สาม
วิริยะสัมโพชฌงค์ภาคเพียรลดละกิเลส เปรียบเสมือนม้าแก้วสี่
สี่
ปิติสัมโพชฌงค์อิ่มใจกำจัดกิเลสได้
อิ่ม
เปรียบเสมือนแก้วมณี ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สงบใจจากกิเลส เปรียบเสมือนนางแก้วหก
หก
สมาธิสัมโพชฌงค์ได้สภาวะจิตตั้งมั่น เปรียบเสมือนคหบดีแก้ว
เจ็ด
อุเบกขาสัมโพชฌงค์จิตเที่ยงธรรมเป็นกลาง เปรียบเสมือนปรินายกแก้ว